วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หัวข้อการพัฒนาผลงานวิจัยและตำราเพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักวิจัย ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัยและนวัตกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์ ดร.ประนอมคำผาคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ เป็นประธานเปิดโครงการ และกล่าวรายงานโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์อัญญานีอดทน ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษาและวิจัย ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้ง 6 ท่าน ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดร.มาลีชัยเสนารองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ คุณจันทิมาวงศ์วรรณผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคล รองศาสตราจารย์ ดร.ประนอมคำผาคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ รองศาสตราจารย์ ดร.ปิยกนิษฐ์โชติวนิชรองคณบดีฝ่ายบริหาร รองศาสตราจารย์ ดร.ไอรดาพรเจริญประธานกรรมการบริหารหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หทัยรัตน์ชัยศาสตร์ประธานกรรมการบริหารหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการเงินและการบัญชี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมได้พัฒนาผลงานวิจัยและตำรารวมถึงได้รับความรู้ และกระบวนการในการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการได้อย่างถูกต้อง เกี่ยวกับการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารอินทนิน คณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี